NC ต่อถึงกัน NO จะไม่ต่อถึงกันนะครับ สภาวะปกติ จุดต่อใช้งานและหลักการทำงานหน้าคอนแทคของแมกเนติกนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นหน้าคอนแทคช่วยของแมกเนติกหมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ จะเป็นหน้าคอนแทค NO นะครับ ส่วนด้านขวานะครับจะเป็นหน้าคอนแทคช่วยของแมกเนติกหมายเลข ยี่สิบเอ็ด และหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นหน้าคอนแทค NC ส่วน สาม ช่องตรงกลางนะครับจะเป็นหน้าคอนแทคหลักของแมกเนติก แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม สายลายนะครับจะเข้าด้านบนของหน้าคอนแทคหลัก ออกด้านล่างนะครับ ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม ก็จะไปเข้าโหลดนะครับ ส่วนหน้าคอนแทคหลักของแมกเนติกนะครับจะเป็นหน้าคอนแทค NO นะครับ ก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูหลักการทำงานหน้าคอนแทคของแมกเนติกกันนะครับ หน้าคอนแทค NC นะครับต่อถึงกัน หน้าคอนแทค NO นะครับก็จะไม่ต่อถึงกัน ส่วนหน้าคอนแทคหลักนะครับก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ หน้าคอนแทค NC นะครับต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค NC นะครับก็จะไม่ต่อถึงกัน เมื่อเราหยุดจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค NC นะครับก็จะต่อถึงกัน จ่ายไฟนะครับ ไม่ต่อถึงกัน หยุดจ่ายไฟนะครับ ต่อถึงกัน หน้าคอนแทค NC นะครับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด และหมายเลข ยี่สิบสอง ส่วนหน้าคอนแทค NO นะครับ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ นะครับ ก็จะไม่ต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคนะครับก็จะต่อถึงกัน หยุดจ่ายไฟไม่ต่อถึงกันนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟนะครับ ก็จะต่อถึงกัน ส่วนหน้าคอนแทคหลักนะครับ ไม่ต่อถึงกันนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคหลักนะครับ ก็จะต่อถึงกัน สภาวะปกตินะครับ หน้าคอนแทค NO นะครับ ก็จะไม่ต่อถึงกัน หน้าคอนแทค NC นะครับ ก็จะต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค NC นะครับ ก็จะไม่ต่อถึงกัน หน้าคอนแทค NO นะครับ ก็จะต่อถึงกันนะครับ NC ต่อถึงกัน NO จะไม่ต่อถึงกันนะครับ สภาวะปกติ เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ NC นะครับ ที่ต่อถึงกัน ก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ ส่วน NO นะครับ ที่ไม่ต่อถึงกัน ก็จะต่อถึงกันนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ